เราลองตัดดูเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ๋อมันออกมาจากจุกแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาตัดกาวค่ะน้องๆกาว stick น้องๆรู้จักหรือเปล่าอันนี้พี่พาซื้อมาทุกอย่าง20 บาทนะเท่ากับหมดนี่20 บาทเองแก2 4 5 อัน 5 อันเราก็เลยเอามาตัดเล่นได้ค่ะเราอยากรู้ใช่ไหมว่าจะออกมาผสมกับกาวแล้วจะเป็นไหมแต่เขาบอกว่าใช้อันนี้ละลายน้ำร้อนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็เป็นสลามได้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาลองก่อนถ้าไม่เป็นแล้วเราค่อยใส่กาวเพิ่มดีไหมอ่ะถ้าใครอยากรู้แล้ววันนี้เราจะทำเป็นหรือไม่เป็นกดไลค์ Papapha รัวๆและตามไปดูกันเลย ชะดานี่นะคะทุกคนเราเอาทั้งหมด5หลอดเลยนะมันจะมาทำวุ้นกาวให้กินกันอีกทีนึง <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องแกะอย่างระมัดระวังดู เราจะแกะแล้วจะใช้แพ็กเกจอีกทีนึงประเด็นนะ นี่เราแกะหลอดกาวให้เห็นเลยนะว่าใหม่ๆจ้า อ๋อเราจะมาเริ่มตัดหลอดใหญ่กันก่อนเลยค่ะเอาหลอดเล็กไว้ที่หลังหลอดใหญ่ก่อนแล้วมาเปิดเลยเห็นปะโอ้เป็นสีขาวๆแบบนี้น่าใช้มากค่ะทุกคนแล้วหมุนนะ หมุนหมุนดูซิว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน เพราะมันจะมีอยู่แค่ไหนอะในราคาเท่านี้ถูกปะก็มีอยู่ประมาณเท่านี้ปะ สุดยัง โหเหมือนลิปสติกเลยทุกคน ดู มาเดี๋ยวเราจะตัดเลยนะ เนี่ยพี่พาคิดว่ามันออกมาแล้วอะเราลองตัดดูเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ๋อมันออกมาจากจุกแบบนี้เลยฮัลโหล <laughs> เรายังไม่ได้ตัดเลยฮัลโหลนี่ไงเขาถึงเอามาทำเป็นกาววุ้นกาวได้อะค่ะตัดเลย อย่างนี้นี่เองนี่ เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ดีอะโอ้คือดีมากตัด นี่ ได้หลายชิ้นเลยทุกคน อันนี้เตรียมมาควักแล้วด้วยนะคะนี่จะเอาให้หมดเลยเอาทุกซอกทุกมุมค่ะทุกซอกทุกมุม เสียดายมากๆเลยนะคะถ้าเราจะต้องแบบว่าทิ้งไปเฉยๆเพราะเราจะเอาเปลือกเขาไปทำวุ้นอีกค่ะ เรามาทำสลามดีกว่านะ ความคิดดีใช่ป่ะ นี่ค่ะ เลิศเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างที่จะล่อนๆแล้วมันก็จะเอาไปรีไซเคิลได้ค่ะล้างดีๆก็จะได้อยู่ มาเรามาดูอันเล็กมั่ง เอาเปิดยังไงเปิดอย่างนี้ อันเล็กหมุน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 ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนโบกมือขึ้นโบกไปมา <laughs> ไม่ใช่แล้วใช่ป่ะ นี่ พอเข้ามาสุดตรงนี้เห็นปะก็จะดึงออกมาเลยเห็นนะคะอันนี้มันเป็นสีดำซึ่งมันดีมากสีดำมันก็จะแบบว่าเห็นชัดถ้าเป็นสีขาวมันจะเห็นไม่ชัดดูโอ้ ตัดออกไปค่ะ โอ้ยฟินน่ะฟินมากถ้าได้ตัดนะคะทุกคนฟินมากๆค่ะ เอานี้ควักออกมาค่ะ เห็นนะ ฟินมากได้หมดทุกอนูนะจ๊ะนะจ๊ะ สองหลอดผ่านไปนะคะเรามาดูหลอดที่3กันบ้างค่ะ อันนี้เป็นหลอดใหญ่ค่ะ ไส้ข้างในก็จะเป็นสีขาวหมดกันเหมือนกันหมดเลยใช่ป่ะ เดี๋ยวพี่พาจะดึงออกมาให้ดู นี่ดึงอย่างนี้อ้าว ครั้งนี้ทำไมดึงไม่ได้เพราะมันยังไม่สุดนี่ดึงออกมาเห็นปะ ชดา มันดีมากเลยอ่ะตัด ชึบ นี่ชึบ ชึบ ชึบฟินอะ ฟึบฟินมากคล้ายๆโรคจิตเลยอะแต่ไม่ใช่ใช่ปะ <laughs> ไม่ใช่ใช่ปะพี่ผา คล้ายๆเฉยๆแต่ว่าไม่ใช่ใช่ปะ น้อยล่อนออกมาหมดเลยเยอะเหมือนกันนะ เราเหลืออีก2หลอดนะคะเดี๋ยวพี่พาจะไปแบบเร็วๆเลยนะฮะ นี่นะคะทุกคนเราได้แล้วค่ะทั้งหมด5หลอดนะคะได้มาเท่านี้นะคะดูเราก็จะใส่น้ำร้อนลงไปก่อนค่ะพี่พานี่ควันปุ๋ยๆเลยนะคะร้อนๆใส่ไปให้ท่วมกาวแค่นั้นเองเนาะแล้วเราก็ใช้ไม้พายนะคะค่อยๆคนค่ะ ให้กาวตัวนี้นะละลายก็อาจจะทำให้เป็นสลามเลยโดยที่เราไม่ต้องใส่กาวน้ำใสเพิ่มเนาะ เขาจะละลายไหมน้องๆว่านิ่มลงนะคะนิ่มลงค่ะอันนี้คือน้ำร้อนเดือดๆเลยนะไปต้มมาแล้วก็เอามาราดเลยจ้าเจ๊พา เอามาราดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรอให้กาวละลายประมาณสัก5นาทีแล้วเดี๋ยวกลับมาดูเนาะว่าจะละลายหรือเปล่า มาค่ะทุกคนดูนะทั้งบดทั้งขยี้ <laughs> มันก็ยังเป็นเศษๆก้อนๆแบบนี้อยู่ค่ะดู ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาลงไปเลยดูซิว่าแบบนี้มันจะเป็นไหมถ้ามันไม่เป็นเดี๋ยวเราค่อยใส่กาวนะใส่น้ำยา papapha ลงไปค่ะ สัก2จืดทุกคนคิดว่าจะเป็นไหม ไม่เป็น ไม่เป็นนะ โอเคไม่เป็นไรเราใส่กาวไป1ขวดนะเพื่อพยุงทุกอย่างให้เจ้มจนเจ้มจนเจ้มจนใส่ไปเลยบุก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  ใส่แล้วเป็นเลยเห็นไหม <laughs> ยัง ใจเย็นพี่ว่าใจเย็นเราคุยกันได้ <laughs> เราลองคนจากน้ำยาที่มีอยู่เมื่อกี้มันช่วยอะไรได้ไหมไอ้ช่วยได้เหมือนแป้งเปียกเลยแกเหมือนแป้งเปียกเห็นไหม มันมีความแบบ ใครเล่นอะไรกัน มันมีความเป็นก้อนๆหิมะหิมะดู แล้วมันก็เหมือนแบบเอาแป้งมันมาผสมน้ำแล้วเอาไปกวนๆน่ะเหมือนกันเลยเนี่ย อันนี้ไม่ได้ใส่เพิ่มนะเป็นตัวเลยแต่ต้องใส่กาวน้ำใส่ลงไปนิดนึงค่ะไม่กล้าเอามือจับเลยเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องแบบเลอะแน่เอาบีบอีกนิดนึงโอเค ชดึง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 น้องๆอยากให้ทำอะไรอีกบอกได้นะพี่พาจะทำ DIY อาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะแนะนำกันเข้ามาอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็แนะนำกันว่า เป็นอะไรนะชั้นลิ้นชักวางของแล้วก็กล่องใส่ดินสอแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะเอาแบบไม่ทำยากอะนึกออกปะ เอ้ยเนื้อมันแปลกๆเนื้อมันเด้งๆดึงๆ ไม่ติดมือนะมันเหมือนแบบเอ้ยแปลกดีชอบชอบชอบแปลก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  เฮ้ยมันดุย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  ไม่ฟิน ไม่มีจิ้มฟินไหนลองแผ่บางโอ้ คือดีอ่ะดูดิ แผ่บางค่ะทุกคน เฮ้ยแต่มันแผ่บางได้เยอะเลยดูเวลานั้นอะยืดออกมาเห็นไหม ยืดยืดออกมาบี้บี้บี้ บี้โอ้โอ นี่ ดุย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  เออดีอ่ะ ดู นี่ลองฟังเสียง <laughs> ใช้ได้ทุกคน นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ Papapha กดติดตามและอย่าลืมกด ปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนพี่พาจะเอาอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้น้องๆดูนะคะใครชอบ Papapha ก็กดกระดิ่งเอาไว้นะเพราะว่าเวลา Papapha ออกคลิปใหม่น้องๆจะได้เห็นก่อนใครเลยค่ะแต่ถ้าใครดูไม่ทันก็มาดูย้อนหลังได้เด้อถ้ายังไงไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ